สบายดียามเช้าทุกคนสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly Channel เนาะมื้อนี้แม่นเฮาได้ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยเนาะและตอนนี้แม่นอันเฮาใกล้จะฮอดบ้านยังแล้วเนาะคุณแม่
แล้วก็สิออกไปบ้านเฮามา
แม่นหากก็สิออกมาเนาะตอนนี้ก็หนทางก็เริ่ม
คุลุกคุกคักแล้ว
คุลุกคุกคักออกมาจากบ้านเฮาแล้วก็คุลุกคุกคักเลยก็หมอกลายแห้งยามเช้านี่ คุณพ่อจนบ่เห็นทาง
มาถ่ายเอา
นี่
น้ำกัน
แมนนี่ จนบ่เห็นทางทุกคน หมอกหลายเนาะคุณแม่เนาะยามเช้า
แม่แหละ
อันนี้แม่นบ้านยังคุณแม่
คนเจริญ
นี่แม่นบ้านคนเจริญ
นะรถแว่นท้ายนอก
นี่
ไอ้
น้องควายทุกคน อ๋อ ตูบมีอูจะนี่ครั้งเนาะแม่เนาะ บรรยากาศยามเช้าหนาวมากหนาวสุดๆ ที่ไทยหนาวไหมคะ ที่บ้านทุกคนกี่องศาคะอากาศหนาวมาก ที่บ้านของน้องคิมนะคะแปดถึงเก้าองศาเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นตอนเที่ยงคืนก็จะประมาณเอ่อหกถึงเจ็ดองศาเลยหนาวมากทุกคน ไปไหนเนาะ แม่แม่นั่นพ่อเฒ่าอันต้น ว้าทุกคน นี่ อ๋อถ่ายยอดภูเด็กอ่ะ อ๋อสูงแห้งสูงแห้ง ไปตอนฮับนี่มีทุกบาทเลยบ่แม่ ไปนี่มีทุกบาทมาทุกคน โอ้แม่งามเนาะ นี่เฮาฮอดบ้านได้แล้วแม่
อันนี้ฮอด
มีจะคน
หลวงพระบาท
ลองพระบาท
ทำพระบาททำพระบาทเอามา
ทำพระบาท
เนี่ย โอ้
ค
ทางแยกไปหลวงพระบาท
น ตอนนี้แมนเฮาวิทย์มาจากบ้านเฮาแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
เจ้า
ทางก็เริ่มดีแล้วนี่ แต่นี่ไปหอดอันลงน้ำทาจะทางเป็นอะไรคุณแม่
นะก็จะเป็นทางปูย่างในนี่แหละ
โอ
เดี๋ยวนี้เราแยกจากบ้านปุง
้ อืม
ขึ้นไปทางอ่าแขวงหลวงน้ำทาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แมน
เออแวะทางแยกมาแล้ว
แมนนี่
ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมน้ำกันเนาะ
แมนเย้สาวหลวงน้ำทายินดีต้อนรับ
นั่นนะ
ตอนนี้เราจะฮอดอัน
เออ
เอ้ยบ่แม่นจะฮอดแหละฮอดแล้วเนาะ
ฮอดอ่าชายแดนฮอดชายแดนหลวงน้ำทาแล้วตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าสู่ดินแดนแขวงหลวงน้ำทาแล้วเด้อทุกคนอ่า
แมน นี่ อืมไปกันเล
สู้ๆลุยต่อคิมเบอรี่
ย ลุยลุยไป
คอยเด้อขึ้นเลย
ไปกันเลย
มาส่ง
จุดน้อย
นี่
ไอ้ยา
กันแล้วส่งให้
ทุกคน อันนี้บ้านผู้ลั่น
เคยมาบริจาคบ้านนี้เทื่อนึงแล้วเนาะตอนปีสองพันสามเนาะพ่อเนาะเออนี่บ้านคุณน
แมน อืม เศร้าโซเศร้า บ้านผู้ลั่น
ขายไป
ขาย
นู่นทุกคนเห็นบ่ทางขึ้นไปพุ่นนะเขาขึ้นไปทำอะไรอ่ะเนาะนี่ อันนี้มันให้มาเลยเนาะแม่เนาะมีแต่อยู่อันทางใต้นี่แม่นอันสวนยาง นี่แม่นสวนยางและสวนอยู่ภูหั่นน่ะแม่นอันให้มาเลย
เราทำไงก็น่ะเราเรื่องมันเนาะยิ่งดูเนาะ
บ้าอุ้ยเขาตากยังอ่ะ
เขากินแขนขาเนี่ยเรา
นี่แม่นเฮามาแวะกินข้าวอยู่ร้านอาหารจ้ะร้านอาหารนางคอนเดี๋ยวไปกินข้าวเปียกกันทุกคนเขาสั่งข้าวเปียกมาพ่อพ่อกินซะเข้าเบิ่งเลยเด้อ
ข้าว ข้าวซอย
ข้าวซอยใส่ข้าวคุณพ่อขาดข้าวบ่ได้ <laughs> นี
ไอ้ก็
่
ศูนย์จุดห้า
นั่นแหละตอนนี้เราพักกินข้าวเที่ยงเนาะอยู่ที่บ้านน้ำเงินแขวงหลวงน้ำทาเราคิดบ่ปรุงหยังหลายใส่มะเผ็ดก็พอข้าวเปียกตีนไก่
มาแล้วอ่ะเอาพ่อปรุงให้ลูกว้าวข้าวซอยคุณพ่อกินหยังคุณพ่อพ่อก็กินข้าวซอยบ่ข้าวซอย Khimberly กินหยัง
กินแตกต่างกว่าเพิ่นกินข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้นเนาะ Khimberly กินข้าวเปียกเส้นว้าวเป็นตาแซ่บแท้น้ำมันฮ้อนกินเติมพลังได้สิได้เดินทางต่อได้คิมเบอรี่
มีไก่
ส่วนเด็ดแม่ส่วนแม่ส่วนเพิ่นกินแม่มาเด้อ
มาเด้อทุกคนกินนำกันลืมชวนเลย นี่คือเครื่องที่เราจะไปบริจาคที่ที่บ้านหลวงคอนเนาะอันนี้แม่นคันของเฮาแล้วก็นี่แม่นคันที่ว่าไปนำเนาะนี่แม่นจะมีพวกผ้าห่มผ้าเช็ดมือผ้าเอ้ยผ้าเช็ดมือว่าค่ะขออภัยผ้าเช็ดตัวเนาะแล้วก็นี่แม่นฝั่งเฮาแม่นเอ่อมีมีพวกที่เราใส่เป๋าปะไว้เนาะนี่สองคันตอนนี้เราแวะกินข้าวเติมพลังกันอยู่บ่ฮู้ว่าราคาทั้งหมดเท่าใดเนาะ ทุกคน
ท้องไม่ไม่วาง
บ้าน ถ่านหิน บ่เห็นดีว่ะ
ถ่านหินโอ้ถ่านหินเอาเกี่ยวโลโก้
ถ่านหิน ป้านี่แม่นรถเขาไว้จกเหรอแม่
อืม เจ้าคนคนคน คนถ่านหินนี้
ก็
ป้า
ถ่านหินเอา
ถ่านหินส่งประเทศไทยเอานี่
เนี่ย
ฮอดเวียงภูคาแล้วทุกคน
เห็นบ่สำนักงาน ใหญ่ของเวียงภูคาน่ะห้องว่าการ
โอ้ใหญ่เนาะ แม่ตอนนี้เราอยู่ไส
สบายดี ตอนนี้เรามาฮอดอ่า บ้านหยังก็บ้านหลวงคอนเนาะแล้วตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ของวัดวัดบ้านหลวงคอนเนาะ เห็นอันพระ
อืมกำลัง
เพิ่นอันน่ะกำลังทาสีใหม่เนาะล่ะหลังจากน้ำท่วมเนาะแล้วก็ สีมันก็จะหม่นหมองแด่แล้วเพิ่นกำลังทาสีใหม่บูรณะวัดน่ะเดี๋ยวนี้นะเบิ่งถ่ายชมบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แม่น
เก็บไว้ เอาแม่เก็บไว้ ความสายสินได้ดิ
มีฮอตลิง นี่แม่นเราจะเอาเครื่องลงแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอาลงไว้วัดก่อนแล้วก็มื้ออื่นเราจึงมา
เพิ่นมาแจกยายกัน
วัดอีกครั้งหนึ่งแม่น ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วคุณแม่
สามโมงปลาย
สามโมงปลาย
เออเอาเข้าไปในเพราะว่ามันมีประตูอัดเพิ่นว่า
ดูเขาไปได้บ่ได้
ได้
ลูกใส่ส่ง
ไปส่งก็บ่เป็นหยังเขามา
บ่เข้าดีกว่าย้าน
เขาเอาไปอ๋อเขาเอาลงแล้วใช่ไหม
อันนี้แม่นผ้าเช็ดตัวเหรอแม่
ตาจ้องเอาอยู่
ก็ลืมยังให้มาดู
นั่ง นั่ง นั่ง
นำมาไว้ใส่อาคิม
ในในรถ <laughs> ขับบ่ได้ แม่แม่ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้
ข่าวอ่ะ
นี่เราย้ายมาอันเอาเข้าทางหน้า
เออเอาเข้าหน้ารถอ่ะ
ทางหลังเมื่อกี้บ่เข้า ใช่ไหม เดินทางเดินทางมาจากเมืองเมืองนี้
เมื่อย เมื่อย
ใช้เวลาโดนบ่
เดี๋ยวโทเกือบหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
ประมาณหกชั่วโมง เจ็ดเจ็ดชั่วโมงโอ้ลูก
อืม ถือว่า
เขาออกเดินทางแต่แปดโมงนู่นมาฮอดสี่สามโมงดูเออสามโมงครึ่งดู
อืม ใช้เวลาโดนเติบเนาะ
หกชั่วโมงปลาย
เดี๋ยววันนึงเราก็จะกลับ ห้องเราแล้ว
ไปพักผ่อนเอาเครื่องเอาของลงก่อน
ไปพักผ่อน แม่น
เกลือ ฮะเอาเกลือตู้ลงมา เอาของเบา
ไอที่เจ๊จะขอกอดเจอ
โอ้ โอ้ยกบ่ได้ มันขาดอ่ะ ขาดก็ยกได้อะ ยกได้อะ ลูกลูกยกบ่ได้ก็มันขาด
ตืดเอา
เป็นปะนะ
อยู่เจ๊พุ่นน่ะ
เอาไปเอาไปเก็บ เอาไปให้
เขาก็มาไทย
ให้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับเอา ยังไตรจีวร พร้อมได้เครื่องดื่ม ปัจจัยทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าน้อยทั้งหลาย
เอานอนลงก่อนแล้วตัวนั้นก่อน ตัวนั้นก็เอานอนลงมาแล้ว บ่ได้ติ
ตอนนี้เนี่ย เราขี่พญานาคใส่นะ
เฮ็ดอันนั้นนี่ นี่ แม่กีตาร์น่ะบาปแหละ เดี๋ยวบ่เฮ็ด
โอ้เขา
น่ากลัว
กำลังเอาเครื่องลงเนาะรถคันที่สองเนาะคันหนึ่งแล้วแล้ว
ลุกลุกลุกเข้าไปลุกขึ้นไปเลย
อันนี้มันเครื่องกินเมื่อกี้มันเครื่องนุ่งห่มเนาะ เป็นผ้าห่มเป็นหยังเนาะเมื่อกี้
ลุกขึ้นไปเอาลงมาเด้อ
อย่ามาแน่สั่งให้มาได้เนาะ
เดี๋ยว ขึ้นไปอ่ะ อย่าพูด
อืม
มีหยังฮู้ ปากกระเป๋าหัวเลยเบิ่งนี่
อยู่ใช่
นี่
บ่แม่น
กว้าง กว้างกว้างกว้าง
Khimberly สู้ๆ
จากเมืองนี่อันนั้นเลยได้